สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeongame ครับ และนี่คือการ cast เกมตัว demo นะครับของ Residentevil 7 นะครับ ซึ่งก็มาจากของ Nintendo Switch นะครับทุกคน ก็มีการ request เข้ามานะครับว่าอยากเห็นการ cast เกม demo ของ Residentevil นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าคำขอ request จากพี่หมีเป็นการเล่นของภาค 7 หรือภาค 8 นะครับ ซึ่งพี่หมีนะครับก็เขาขอการ cast เกมมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าการ cast เกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็พี่หมี FC นะครับ ก็คุยกันผ่าน TikTok นะครับ ไม่เกี่ยวกับช่องพี่หมีเกมเมอร์นะครับ ก็ไม่ใช่นะครับคนละคนกันนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน เอาละครับ เดี๋ยว Residentevil 7 ตัว demo นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยนะครับ ก็รอโหลดสักครู่นะครับ The game will start soon please wait โอเค ก็ตรงนี้มันเป็นการดึงเกมมาจากตัวเว็บไซต์ eShop นะครับ ก็จะช้านิดนึงนะครับ Capcom Presents ก็อันนี้ก็เป็นการตั้งภาษานะครับ แล้วก็มีการปรับแสงสว่างนะครับ โอเค ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับทุกคน ข้อนี้เหมือนจะเป็นข้อตกลงอะไรสักอย่างของเขานะครับ มันจะกระตุกนิดนึงนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรากดเริ่มเกมกันเลยนะครับ Start เกม ต้องบอกกับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าตัว demo ทั้ง Residentevil 7 และ Residentevil 8 ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็มาเปิดประสบการณ์ไปพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ เอาละครับ ตรงนี้ก็มีการขยับได้นะครับ อันนี้มีอะไรมั่ง It's locked from other side นะครับ ก็เงาค่อนข้างจะสมจริงนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นด้านบนมุมขวาจะเป็น ตัวสัญญาณของ Wi-Fi นะครับ ในการดึงแคสเกมมาจากเว็บไซต์ของ eShop Nintendo นะครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพวกพี่ ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุย เดี๋ยว มันไม่ทันตั้งตัวเลยเนี่ย เต็มเต็ม ก็วิ่งไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับ ยิ่งเป็นการแคสมาจากตัวเว็บไซต์มันก็ยิ่งกระตุกด้วย ตายสักที ก็มีแผนที่นะครับ แล้วก็ ตัวเมนูนะครับ อันนี้แอลกอฮอล์ในตำนานครับ ประตูนี้เข้าไม่ได้ ประตูนี้ล่ะ เหมือนจะเข้าได้นะครับ ถ้าเดินเข้าไปมันจะผลักประตูให้อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ทางนี้ไปไม่ได้ มีเมนูอื่นด้วยนะครับ ซึ่งการกดตัว X นะครับ หรือว่าสามเหลี่ยมนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนปืนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนปืนดูนะครับ ใช้อันไหนเอ่ย กดใช้ได้ไหม อ๋อ ช่องเปลี่ยนปืนจะอยู่ทางด้านบนนะครับ โอเค มีลูกซองให้2นัด The demo has end to continue player. You can purchase access to the game on the Nintendo eShop button in this demo. โอเค ก็เป็นการจบแล้วนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ พอให้เห็นเป็นคร่าวๆนะครับทุกคน ก็มันเป็นการ เล่นตัว demo ผ่าน Nintendo eShop นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเกมต่อไปนะครับ ก็ให้ทุกคนพอเห็นการเล่นแล้วก็บรรยากาศของตัวเกมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองตัว Residentevil 8 กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังเปิดตัวเกมนะครับ ต้องรอสักครู่นะครับ Press any button to continue. เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นThe Legend of Zelda ต่อนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าใคร รอการชมตัวเกม Resident Evil เอ้ย ขออภัยครับ ตัวเกม The Legend of Zelda นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวคำขอจาก Request นะครับ ก็ผมก็ต้อง ให้พี่หมีได้รับชมเลยนะครับ ก็ขอเข้ามาก็เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ เป็นการรับชมกันไปในตัวเลยนะ โอเค ก็การโหลดก็จะช้านิดนึงนะครับ ขนาดเปิด Wi-Fi นะครับ This game is selecting in healthy warning ก็เป็นการเตือนนะครับว่าไม่ควรให้คนที่มี ปัญหาสุขภาพจิตมาเล่นเกมนี้นะครับ เพราะภาพเกมมันค่อนข้างจะสมจริงนะครับ ดูเหมือนว่าคนที่สร้างเกมน่าจะเป็นค่ายเดิม โอเค on TV โอเค yes normal run ไว้ on อาจจะมีเสียงเด็กร้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ Display speaker โอเค ไม่รู้ว่าน้องงอแงอะไรนะครับ <laughs> ก็เด็กข้างบ้านนะครับ ร้องค่อนข้างจะดังเลย โอเค เดี๋ยวขอเซตนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าสู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อตกลงนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับทุกคน no โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆจาก Residentevil 8 นะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นเกมตัว demo กันครับ Play the Cassette Demo โอเค เอา Standard ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งใครยังไม่เคยเห็นตัวเกม Residentevil 8 ก็เดี๋ยวรับชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นมาก็ค่อนข้างจะ ดูวังเวง แต่การเล่นค่อนข้างจะลื่นกว่า Residentevil 7 ที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะมืดเลย มีการเปิดไฟฉายให้อัตโนมัตินะครับ กด L run ก็อันนี้ก็น่าจะบังหรือว่าอะไรตามปกตินะครับ ก็ภาพใน Nintendo Switch ก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ ถ้าใครมี ตัว Nintendo Switch แล้วอยากเล่น เกม Residentevil 7 หรือ 8 ก็ลองหาแผ่นมาดูนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะคลาสสิกเลยนะครับทุกคน การสลับปืนก็เป็นเทคนิคเดียวกันกับภาค 7 นะครับ การลิงการอะไรการบังก็ค่อนข้างจะเหมือนกัน อ่ะแล้วไปทางไหนต่อเลยเนี่ย น่าจะไปทางนี้หรือเปล่าเอ่ย ไปไม่ได้นะครับทางนี้ปิด น่าจะมาสุดแค่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นโถส้วมนะครับ อันนั้นมีอะไร ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ โห ขอไปนะครับ ตกใจหมด ก็ เป็น บรรยากาศคร่าวๆนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอสยองขวัญได้หน่อยนะครับ ก็ การเล่นตัว demo ผ่าน Nintendo ก็เขา เหมือนว่าจะค่อนข้างใจนี่นิดนึงนะครับ ก็น่าจะแค่พอชมบรรยากาศนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเขาให้เวลาเล่น demo มาเท่านี้ ก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ